สิบเอ็ดก็ได้ เขาก็ตายเหมือนกันเลย
เปล่ายังอยู่ดี เรามาเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
เชิญเลยครับ คุณล่ะคุณเคนตัน
อะไรครับ
ได้นะ ถ้าอยากจะขอใช้เวลากับเขา
กับเด็กกันเหรอ
ใช่กับเด็กเด็กคนนั้นแม็กซ์ลูกคุณน่ะ
รู้หรอกนะ
อยู่กับหุ่นยนต์นานจนจะไร้หัวใจเหมือนหุ่นแล้วนะ ที่รัก นั่งรอนี่นะจะรีบไปรีบมา
ไม่ต้องรีบตามสบายเลยที่รัก
โอ้โหเฟอร์นิเจอร์เพียบอู้ แต่เท้าครับ ถ้าผมจะขออนุญาตออกไปนอกห้องเพื่อโทรปรึกษาทนายจะเป็นอะไรไหมครับ
เชิญ
ออกมาสิออกมา โผล่หน้ามาแล้ว ก็เด็กจะไปอยู่บ้านที่รับเลี้ยงไงเล่า ไม่หรอกรัฐจะหาครอบครัวดีๆให้เออพวกหนุ่มสาวไฟแรงน่ะ ขอบใจนะไมเคิลตกลงผมเซ็นนะ คุณเออ
มาวินบานผมเป็นสามีของเดบรานะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แบบเดบรานะอยากจะรับแม็กซ์ไปเลี้ยงมากผมก็
อืม
อ่าผมหนุนเต็มที่แบบว่า
ผมขอเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันเหรียญเหรอ พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืม
อืม ปัญหาคือ ร้อนนี้เราวางแผนกันว่าจะไปเที่ยวอิตาลีกับเพื่อนเก่าผมกับเมียเขาสองเดือนทัสคานีก็ไปทั่วละ
สองคู่ชู้ชื่นน่าสนุกนะ
กว่าจะกลับมาที่นิวยอร์กก็ปลายเดือนสิงหา
สิงหาเหรอ <coughs> งั้นแสน
แสนหนึ่งเนี่ยนะ
ห้ามต่อ
บ้าชัดๆเลย
มันก็ยังไม่บ้าแล้วว่าเท่าตอนที่เมียคุณรู้ว่าผมยกเด็กให้รัฐเท็กซัสจัดการหรอกนะมุมที่ผมมองก็คือนี่เป็นทางออกที่ทำให้เราได้กันทุกฝ่าย ที่คุณจะต้องทำก็คือ บอกเมียว่าผมจะยอมเซ็นยกเด็กให้ถ้าเธอจะยอมปล่อยให้เด็กมาอยู่กับผมก่อนในช่วงหน้าร้อนโอเคโม้ไปเลยว่าเธอทำให้ผมรู้สึกแย่มากที่ผมเป็นพ่อที่ทอดทิ้งไม่เคยดูแลลูกหรือผมอยากจะสานสัมพันธ์กับลูกชายให้รู้สึกผูกพันอะไรเทือกนั้นน่ะเธอเชื่อแน่คุณจะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเราจะได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย
ก็ได้ แต่ห้ามให้เดบรารู้เรื่องเงินเด็ดขาดเข้าใจนะ
เข้าใจถึงกึ๋นเลย
ไปส่งเดือนสิงหาอีกห้าหมื่นหลังจากเรากลับมาคุณต้องพาเด็กไปส่งที่นิวยอร์ก
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจ แต่เท้าครับผมเป็นปลื้มที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจครับ มีอยู่แล้วส่งของไปที่ทาวเลสยิมเดี๋ยวจะตามไปจ่ายนะ
คือมารออยู่เขาบอกนะชาลีได้กลิ่นหายนะยังไงก็ไม่รู้
ยินดีที่ได้เจอเหมือนกันนะและขอบอกเลยว่าวันนี้คุณน่ารักมาก
พอเถอะชาลี
เหม็นเต่าต้องอาบน้ำแล้วสนใจอยากจะอาบด้วยกันไหมล่ะ
ชาลีขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ มีผู้ชายน่ากลัวขนหุ่นใส่หีบมานั่งรออยู่หน้ายิมฉันมาสองชั่วโมงแล้ว
อืม
ถ้าจะเจาะลึกลงไปอีกฉันนะว่าคุณสั่งจากตลาดมืดโดยให้มาส่งในที่ของฉัน
อืม
แอมบูชพังเล็กขนาดนั้นจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่าย
เงินกำลังมาช่วยถ่วงเวลาไว้หน่อยแล้วกัน
ถ่วงให้แล้วหมดมุกแล้วเนี่ย
น่ารักที่สุดเลย
เหรอถามจริงเพราะฉันน่ารักที่สุดใช่ไหมถึงกล้าซื้อหุ่นสี่หมื่นห้าทั้งๆที่ยังติดฉันอยู่หกพันเนี่ยผิดหก
อืม สามพัน ฮะ มาวิน เงินมาถึงแล้วล่ะ
เงินห้าหมื่นตามสัญญา <coughs> เอ่อส่วนนี่เบอร์ทั้งหมดรวมทั้งข้อมูลสำหรับติดต่อเราในยุโรป
ได้ ได้
ข้อมูลทั้งหมด
ทำถูกแล้วที่ยกเขาให้ฉัน แคโรไลน์ก็คงอยากได้อย่างนั้น
ใช่
พาเขาไปส่งที่นิวยอร์กวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา
ตกลงตามนั้น
โอเคงั้นเราก็ไปพาแม็กซ์มานะโอเคไปพาแม็กซ์มา
ได้
โอเค